ท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ทีมข่าวรายการนุชฟลายโดยผมสุรเชษฐ์มากรครับออกมาอยู่ที่อำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้ผมมาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่เบิงว้างฮะบรรยากาศตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขาปลูกยางพารากัน พื้นที่ปลูกยางพาราที่อำเภอระหารทรายมีพื้นที่มากเหลือเกินครับถึงขนาด ที่เกษตรกรที่นี่นะครับต้องไขว่คว้าหาสิ่งดีๆมาใช้กันเพราะว่าที่ดินเองก็มีปัญหาอยู่แล้วและเกษตรกรที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับนอกจากจะประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรยังเป็นเจ้าของร้านจรัสมอเตอร์ประจำอยู่ที่ละหารทรายด้วยนะครับสวัสดีคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนี่เป็นเกษตรกรของเราฮะมืออาชีพครับอาชีพเยอะจริงๆเลยพี่ทำอาชีพอะไรบ้างเนี่ยบอกหน่อย
ครับ ก็ ขายอะไรจักรยานยนต์แล้วก็ ซ่อมด้วยครับ
เหรอฮะตั้งอยู่ที่ไหนฮะร้านของพี่
ที่อำเภอละหานทราย ปากซอยเข้าโรงพยาบาลละหานทรายครับ
ครับ
ถนนละหานทรายโนนดินแดงครับ
ครับบริเวณ เขาเรียกว่า สวนเป็นสวนยางพาราใหญ่มากเนื้อที่เท่าไหร่พี่จรัส
30 ไร่ครับ
30 ไร่ครับนี่คือพื้นที่สวนยางพาราของคุณพี่ครับมีสวนยางพาราปลูกอยู่ที่นี่กี่รุ่นนะพี่
2 รุ่นครับ
รุ่นแรกนี่อายุเท่าไหร่ครับ
3 ปีกว่าแล้วครับ
3 ปีกว่าในหนึ่งรุ่นละล่าสุดนี้
อันนี้ เพิ่งได้8 เดือนครับ
มียางพาราที่เป็นแรกรุ่นดารุณศรีปลูกกันอยู่ที่นี่บอกแค่8 เดือนแต่ว่ามีปัญหาลองเล่าให้ฟังหน่อยคุณพี่มีปัญหาอะไร
ปัญหาก็เรื่อง มันเจอภัยแล้งด้วยครับ หน้าแล้งเนี่ยแล้งแบบมีแต่จะตายเลยครับปลูกยากยางพาราครับ แล้วมาเจอ สินค้าหลายๆตัวก็มาลอง ที่ว่าแพงๆก็มาลองแล้วนะครับที่ว่า 3-4 พันก็มาลองดูว่ามาเจอปัญหาคือ ฉีดแล้วมันไหม้ครับใบมันไหม้มันเหลืองครับ มันจะตายเอาแล้วก็มีหนักกว่านี้ด้วยครับ
ไอ้สินค้าที่พี่ใช้มันไม่ใช่โนเนมเลยไม่ใช่เหรอที่ว่าแพงๆนั่น
ครับ ไม่โนเนมครับเพราะเขาว่าใช้ดีใช้ดี
ก็เอามา
ก็เรามาลองครับ
มันเป็นยังไงพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อย
พอพ่นไปแล้วก็อย่างเงี้ยครับ ประมาณ10 วันก็มาดูครับใบเหลืองใบร่วงหมดครับ
ใบเป็นอะไรฮะ โอ้เหรอ
ครับ
โอ
แล้วก็ใบหงิกใบงอแล้วก็
้
ยอดนี่ ชะงักเลยครับหงิกไปเลยครับ
นั่นถือเป็นการตัดสินใจผิดพลาดของคุณพี่เลยนะน่ะ
ก็มันไม่รู้ครับเขาบอกว่าดีเราก็อยากจะลองดู
เพราะว่าเราก็อยากจะได้ของดีมาใช้ว่างั้นเถอะ
ครับครับ แล้วก็อยากการันตีว่าเขาก็ใช้กันตึมเขาว่าดีดีดีก็อยากจะลองดู
เขาว่าครับ
ครับ
ในที่สุดครับก็มาเจอของดีแล้วใช่อันนี้ไหมฮะ
ครับนี่แหละ
นี่เอามาให้พี่จรัส นะอันนี้คือนุชฟลายสูต
สูตรหนึ่งครับ
รหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้เราจะต้องช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ที่ใช้อยู่เนี่ยเมื่อเราตัดสินใจผิดไปแล้วใบมันไหม้
ครับ
ยอดมันกุดมันด้วนมันหายเหมือนคนเป็นโรคตอนนี้แทนที่มันจะดีขึ้น กระหน่ำซ้ำเติมภัยแล้งก็เจอมาแล้วยังมาใช้ของผิดอีกในที่สุดใช้นุชฟลายปริมาณเท่าไหร่ฮะคุณพี่
1 ซีซีต่อน้ำ4 ลิตรครับ
ฉีดพ่น
ฉีดพ่น
กี่ครั้งแล้วครับ
เช้านะครับ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
เพิ่งได้2 ครั้งครับ
2 ครั้งท่านผู้ชมครับ
ก็ว่าดีตอบรับดีมากก็
จากวันนั้นนะถึงวันนี้กี่วันละ
มัน ที่ล่าสุดนี่20 วันครับที่เที่ยวหลังสุดนี่จำได้20
20
วัน
เขาบอกว่านุชฟลายแล้วใช้แล้วดีได้ยินมาเหมือนกัน
ครับ ครับดี
ก็อยากลองอีกไหม
ก็อยากลอง
ในที่สุดผลมาเป็นยังไงคุณพี่ลองบอกผมนี่
ดีมากครับประทับใจ
อย่างไร พาผมไปดูหน่อยได้ไหมไอ้ที่บอกว่าดีๆเนี่ยอะไรที่มันแตกต่างไอ้ที่มันไหม้มันเป็นกอเป็นโกนต่างๆเนี่ย
ก็คือ ดีครับ ครับมันเขาจะแทงยอดออกมาใหม่แล้วก็ใบมันใบแข็งแล้วก็ใบเข้มครับ
แทงยอดออกมาใหม่ใบมัน
ครับ
นะใบก็จะเข้มขึ้น
ครับแข็ง
มันแสดงถึงความสมบูรณ์ของต้นยางพารา
ครับครับ ครับ
นะ
ครับ
ไอ้ที่มันโกนๆมันร่วงมันหล่นใบไหม้นั้นดีขึ้นแล้วตอนนี้
ครับบางตัวบางต้นก็เริ่มแทงยอดออกมาใหม่ครับ
เหรอฮะ
ครับ
ถามจริงๆจากใจเลยนะดีใจไหมพอเห็นผลของนุชฟลายออกมาเป็นอย่างนี้
ดีใจครับ
นะ
ครับดีใจ ก็คิดว่าสินค้าไม่คิดว่าไม่มีตัวไหนแล้วตอนนี้ ชั่วโมงนี้
นะ
ใช้แบบ5 วัน 7 วันเห็นผลเลย ครับไม่ต้องนาน
เห็นเขาพูดกันว่านุชฟลายนะจากทีวีจากคนที่เขาใช้แล้วบอกมีแต่ของดีๆคราวนี้ไม่เห็นกับตาแล้วก็ใช้มือทำกับมือรู้หรือยังว่าคือของดี
ครับดีดีดีจริงๆครับ
ครับนะ
ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังเลย
ครับครับ
นะ ฉีดหมดทั้งพื้นที่เลยหรือเปล่า
ครับฉีดหมดทั้งพื้นที่เลยครับ
แล้วเราเอายางพาราในขณะที่ต้น3 ปีล่ะรุ่น3 ปีได้ฉีดไหม
ฉีดครับเพิ่งจะเริ่มฉีดไปเหมือนกันครับ
ไอ้8 เดือนนี้ก็ฉีดหมดแล้ว
ครับ
นะ
เพิ่งจะเริ่มฉีดไป
ครับพี่จะ
แล้วต่อไปคงจะใช้นุชฟลายอย่างเดียวครับ
ครับจนกว่าจะกรีดยางได้
ครับ
เดี๋ยวเรามาวัดกันที่ปริมาณน้ำยางนะอนาคตเนี่ยจะเป็น ภาพที่ออกมาเขาบอกน้ำยางเนี่ยจะมากถึง2 เท่า ปริมาณน้ำยางจะมากแล้วก็เกรด A ด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่จรัสจะพาเราไปดูต้นพืชที่ใช้นุชฟลายเนี่ยฮะตั้งสูตรหนึ่งเนี่ยนะตอนนี้สูตรหนึ่งแล้วก็ต้นใหญ่สูตรสองเพื่อจะไปดูความสมบูรณ์ของต้นยางพาราตามพี่จรัสไปฮะครับพาไปดูหน่อยฮะ นี่แหละครับนี่คือสวนยางพาราของพี่จรัสครับกว้างมากเลยนี่แตกใหม่ใช่ไหมพี่นี่แตกใหม่ นี่แตกใหม่นี่ต้นนี้โอ้โหทำไมต้นนี้สวยจังนี่ฉีดยังฮะ
ฉีดแล้วครับ
ฉีดนุชฟลายแล้วนะ
ก็จะแทงยอดออกมาใหม่ครับ
โอ้นี่แทงยอดออกมาใหม่เลย
ครับ ครับ20 กว่าวัน
20 กว่าวันนี่นะ
ครับจนหลังสุดก็จะแทงยอดออกมาอีก
โอ้ยอดสวยมากเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมฮะไอ้ด้านขวานู้นใช่ไหมไอ้ที่ว่า3 ปี
ถ้าฝั่งนู้น3 ปี
3 ปีนะ
ครับ
โอ้ต้นสูงมากเลยนะกี่ปีฮะที่จะกรีดได้
7 ปีครับ
7 ปีอย่างนี้ฉีดยังฮะ
ฉีดแล้วครับ
ฉีดนุชฟลายแล้วนะ
ก็จะแทงยอดออกมาใหม่ครับ
โอ้นี่แทงยอดออกมาใหม่เลย
ครับ ครับ20 กว่าวัน
20 กว่าวันนี่นะ
ครับจนหลังสุดก็จะแทงยอดออกมาอีก
โอ้ยอดสวยมากเลยนะครับต้นจากต้นไม่สมบูรณ์เลยนะ
ครับไม่ต้องสมบูรณ์เท่าไหร่ถ้าสมบูรณ์เนี่ยจะสูงมากครับ
โน่
สูงมากกว่านี้เลยครับ
นะแต่ถ้าต้นมันใหญ่ขนาดนี้นะพี่ เขาบอกว่า7
แต่
ปีกรีดได้
มันไปเสียเวลาอยู่พักหนึ่งครับกับสินค้าที่ว่าตัว ราคาแพงๆนะครับ ถ้ามาเจอนุชฟอร์ไลฟ์ก่อนหน้านี้น่าจะดีกว่านี้ครับ
นี่เห็นไหมเหมือนคนอื่นก็พูดแล้วครับ บอกแม่มาเจอไม้งามแต่ว่าดีนะว่าขวานยังไม่บิ่น
ครับต้นยางพาราที่ผมมาปลูกตอนแรกนะครับ ต้นกล้าเขานะครับ
อืม
เล็กเล็กเท่านี้ครับ
อืม
เล็กก้านก็เล็กอย่างเงี้ยครับ
อืม
จนบอกปลูกแล้วมันจะรอดไหมอ๋อไม่รอดก็ปลูกใหม่
อืม
ผมมาเจอแบบ มันเกินคาดนะครับ
อืมอืม
แล้วผมก็เดินดูที่ รุ่นที่ปลูกพร้อมๆกันนะครับ ผมก็มันก็ยังหาไม่เจอที่ว่าเท่าของผม
เหรอฮะ
ครับ
มี8 เดือนในละแวกแถวของพี่ไหม
มีครับ
แล้วต้นเขาโตเท่าเราไหมตอนนี้
ไม่เท่าครับ
ไม่เท่านะ
ไม่เท่า
โอ้นะ
ครับ
นี่ต้องถามคุณพี่เวลาฉีดพ่นเนี่ยฉีดที่ใบหรือว่าถือว่าราดที่ราก
ที่ใบครับ ที่ใบทั้งใบทั้งต้นเลยครับ
เอาทั้งสองอย่างเลยนะ
ครับผม
ให้กินทั้งทางรากแล้วก็ทางใบด้วยนะ
ครับ
ครับนี่คือความสมบูรณ์ท่านผู้ชมฮะพี่จรัสนะฮะต่อสู้ชีวิตมาสู้มาเป็นคนงานก่อสร้างในที่สุดเป็นเท่าแก่ขายอะไหล่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
ครับ
นะครับแล้วก็ร้านโตตัวนี้ใหญ่โตฮะที่สุดครับนะมีผลิตภัณฑ์ของนุชฟลายก็ขายที่ร้านพี่จรัสด้วย
ครับมีขายครับมีสินค้าทุกตัวของนุชฟอร์ไลฟ์ครับมีขายครับมีจำหน่ายครับ
นะครับนะ นี่นะ
แล้วก็รับสมัครสมาชิกด้วยครับ
อะไรที่ทำให้พี่จรัสมั่นใจแล้วก็ศรัทธาในนุชฟลายบ้างจริงๆนี่จากใจเลยอ่ะ
มั่นใจเพราะว่าสินค้าทุกตัวออกมาเนี่ย ลักษณะเหมือนจะให้มีคุณภาพก่อนถึงจะออกมาสู่ท้องตลาดนะครับ ทุกตัวครับ
นั่นหมายถึงว่าพี่จรัสลองใช้มาแล้วหรือไง
แล้วก็ ครับลองใช้มาแล้วทุกตัวครับ
ทุกตัวเลยเหรอ
ตอบรับหมดเลยครับขายตัวเองได้ครับที่ว่าสินค้าขายตัวเองได้ดีได้มากกว่าครับ
แล้วฮะ แล้วฮะ
ครับ
พี่จรัสครับนะ พี่ลองบอกท่านผู้ชมหน่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องหมู่เฮาชาวอีสานที่เบิ่งรายการของเราอยู่ตอนนี้
ครับ
นะครับเป็นภาษาอีสานเพราะอีสานลดครับ
ครับก็เขาให้เสื้อครับว่าบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์นี่ครับ เป็นบริษัทใหม่ก็จริงครับแต่ว่าสินค้าดีทุกตัวครับ ยอมรับว่าดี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  100% เลยครับทุกอย่างครับ
ครับ
ตั้งแต่การตลาดก็ดีครับง่ายครับ และก็สินค้าก็ไม่แพงเกินไปครับ
ครับ
สินค้าก็เหมาะสมกับบ้านเราครับ
ครับ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับท่ามกลางบรรยากาศของสวนยางพาราที่กว้างใหญ่ไพศาลตรงนี้เม็ดเงินในอีก7 ปีข้างหน้าหรือไม่ถึง7 ปีข้างหน้าเพราะใช้นุชฟลายสูตร1และสูตร2เนี่ยพี่จรัสครับอาจจะเป็นเศรษฐีคนหนึ่ง ที่บอกว่ายืนอยู่บนแผ่นดินของเมืองบุรีรัมย์ได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็ต่อไปนี้จังหวัดใกล้เคียงฮะ หรือว่าจังหวัดอื่นๆที่อยู่บริเวณละแวกนี้ติดต่อพี่จรัสได้หรือท่านไปเจอโลโก้นุชฟลายช็อปที่ไหนผลิตภัณฑ์ดีๆมีคุณภาพจะมีจำหน่ายอยู่ที่นั่นครับ